เราจองแบบรถบ้านไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกัน ตอนนี้จะอยู่บนสุดเลย มองออกไปมองออกลงไปก็จะเห็นเป็นบ้านดิน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยค่ะ ปึ๊บ โอเค มีเด็กนอนอยู่นะคะ เด็กนอนอยู่ เข้ามาก็จะเป็นโซฟา นั่งได้หลายคนกันนะ ปิดหน่อย แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าม่านนะคะ จริงๆเปิดให้ เปิดดูอากาศข้างนอกได้นะ อย่างนี้ ใช่ไหม เปิดดูแล้วก็เอาขึ้นไปได้ เวลาอากาศดีๆอ่ะ ดึง
อ๋อมีกันยุง
ตัวนี้กันยุง เปิดรับอากาศได้แล้วก็กันยุงดิ
อ๋อ
นี่ปิดกันแดดกัน UV เลย ตรงนี้สามารถดึงออกมากินข้าวได้นะคะ วางของได้ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นมีแอร์เปิดแอร์ได้นะคะ ตัวนี้ มีแอร์ มีฮีเตอร์ มีไฟห้องน้ำ เครื่องทำน้ำร้อน มีปลั๊กไฟ ก็มีห้องน้ำในตัวปกตินะคะ นี่เลย มาดูห้องน้ำกัน มีโถส้วมอ่างล้างมือ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นฝักบัวนะคะ อาบน้ำ อารมณ์ประมาณเหมือนในเครื่องบินในรถไฟอะไรประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็มีกระจกข้างบน แขวนผ้าได้
เขาเลยเปล่า
ด้านนี้เป็นตู้เย็นนะคะ เหมือนบิวเลย ตู้เย็น
เฮ้ยพี่ไปกับยายไป ไปเล่นกับยายก่อนไป
ตรงนี้เป็นเตา เตานี่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า พวกเตาเนี่ย แต่มีเตาอบเตาอะไรนะนั่นพวกนี้น่าจะใช้ไม่ได้เนาะ มีเตาอบเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า ตัวนี้เป็นที่ล้างจาน นี่ค่ะ ที่ล้างจานที่คว่ำแก้ว ล้างแก้วคว่ำแก้วได้ มีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ แล้วก็พวก เหมือนห้องปกติอะค่ะ ที่มีกาแฟ มีไมโครเวฟด้วยนะคะ ไมโครเวฟ นี่เป็นที่นอน ปึ๊บ ที่นอน ขนาดนอน2คนกำลังดีนะคะ 3คนกำลังอึดอัด <laughs> ไปเตียงก็จะวางพวกทีวีเลยพวกนี้ได้ด้วยนะ
มันมีมา เฮ้ย มีนั่น
อ๋อ ข้างบนเป็นซันรูฟ เปิดได้ แต่ตอนนี้เขาทำเหมือนเป็นที่ไอ้นี่ไว้ให้อ่ะ ที่กั้นไว้ให้
กันยุง
เปิดดูดาวได้นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมี หน้าต่าง เนี่ยนี่มันต้องเปิดอย่างนี้ ดูดิ
อ๋อ
บรรยากาศมันจะแบบ
โอ้นี่มัน ออสเตรเลียชัดๆ
เฮ้ย
ต้นสนด้วย
ใช่ใช่ใช่ ข้างบนก็เก็บของได้เยอะนะคะแต่คงไม่เก็บไว้อะกลัวมันหล่นใส่
มีม่านปิดด้วย นี่
แล้วก็ปิดม่านตรงส่วนห้องนอนกับห้องนั่งเล่นได้นะคะ ชิวจริงๆ
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ